สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม 6/4 ทุกคนนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอประกอบการเรียนในรายวิชา การสร้าง Animation นะคะ ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติม คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอธิบายการสร้างสติกเกอร์ไลน์นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในเนื้อหาบทเรียนของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถสร้างแบบเป็น ภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบวาดเองนะคะลายเส้นก็ได้ หรือจะเป็นภาพของเราก็ได้ สามารถสร้างได้หลายแบบนะคะ แต่ในคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ก็จะเป็นการสร้างสติกเกอร์ลายแบบพื้นฐานนะคะ โดยใช้รูปถ่ายของเรานะคะ แล้วก็มาออกแบบเป็นสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะคะของ Google นะคะของ Android ก็จะเป็น Play Store นะคะ ถ้าเป็นของ Apple ก็จะเป็น App Store นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ค้นหา เป็น Line Sticker Maker นะคะ เมื่อก่อนมันจะเป็น Line Sticker Studio เนาะ ก็อันนี้เป็นแอปที่เราจะใช้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ ซึ่งการทำเนี่ยไม่ยากนะคะ แล้วก็ สามารถ ขายสติกเกอร์ได้จริงๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันก่อนนะคะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็กดที่เข้าสู่ระบบด้วย Line นะคะ แล้วเราก็กดตกลง คือในเครื่องของเราเนี่ยจะต้องมีแอปพลิเคชัน Line ก่อน ก็กดอนุญาตไปเลยนะคะ แล้วก็กด ตกลงนะคะ ต้องการเปิดแอปพลิเคชัน ก็คือในเครื่องโทรศัพท์ของเราเนี่ย หรืออุปกรณ์ของเราเนี่ยจะต้องมีตัว Line ที่เป็นบัญชีของเราก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการแนะนำนะคะ ตัวแอปพลิเคชันว่าสามารถขายได้ถ้า สร้างได้ถึง 8 รูปนะคะ 8 สติกเกอร์ก็สามารถสร้างได้นะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการทำขั้นพื้นฐานก่อนเนาะ นักเรียนคลิกที่คำว่าสติกเกอร์ทำสติกเกอร์เลยอันนี้ก็เป็นหน้าตานะคะของการสร้างสติกเกอร์นะคะ ด้านบนจะเป็นชื่อสติกเกอร์ ให้นักเรียนใส่ชื่อสติกเกอร์ของตัวเองที่เราต้องการสร้างนะคะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ ชื่อเราเองก็ได้ ถ้าเราสร้างสติกเกอร์ของเรานะคะ หรือจะเป็น สัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นตัวการ์ตูน ตัวละคร ต้นไม้ อะไรใบหญ้าอะไรก็ใส่มานะคะ ให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะ ที่มันไม่ใช่ชื่อที่มันไม่เหมาะสมนะคะ ก็ชื่ออะไรก็ได้ ห้ามใช้อีโมจินะคะ นี่เขาก็จะระบุไว้ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นนะคะ วันนี้ครูจะทำแค่แปะสติกเกอร์นะคะ ก็คือจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน นักเรียนก็ให้ทำอย่างน้อยก็คือแปะสติกเกอร์นะคะ จริงๆวิธีการทำสติกเกอร์มีหลายแบบ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้วิธีการนำรูปจากแกลเลอรี่นะคะ ก็ให้ติ๊กที่ เครื่องหมายบวกนะก็จะขึ้นเมนูมาทั้งหมด 3 เมนู จะมีใช้รูปจากอัลบั้มถ่ายรูปแล้วก็วาดรูปนะคะ ใช้รูปจากอัลบั้มกับถ่ายรูปเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเราจะถ่ายรูปสดตอนนั้นเลยก็ได้ หรือจะใช้รูปจากอัลบั้มก็คือเราถ่ายรูปแต่งอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำรูปจากอัลบั้มมาใช้ ซึ่งครูจะใช้วิธีใช้รูปจากอัลบั้ม แต่ถ้าใครถนัดวาดก็สามารถวาดได้นะคะ ถ้าเป็นวาดก็คือต้องวาดเป็นลายเส้นเลยนะคะ แล้วก็ออกแบบสติกเกอร์เองนะคะ ในโปรแกรมนี้ในแอปนี้เนาะ ซึ่งใครจะไปวาดในแอปอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็มาใช้รูปจากอัลบั้มก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ในกรณีนี้ครูจะใช้รูปของครูเองนะคะ ครูก็ติ๊กที่ใช้รูปจากอัลบั้มนะคะ ซึ่งครูก็ได้ถ่ายไว้หมดแล้วนะคะ character ต่างๆ ก็ให้เลือกรูปที่ต้องการจะใช้ขึ้นมานะคะ อย่างแรกก็คือรูปทรงนะคะ รูปทรงก็จะเป็นการ crop ภาพให้ได้ขนาดนะคะ ตามที่เขามีให้นะคะ ก็เป็นหัวใจเป็นดาวเป็นสี่เหลี่ยม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาก็กด back กลับไปนะคะ กรอบรูปเป็นยังไงนะคะ กรอบรูปก็คือจะมีสติกเกอร์ครอบรูปเราไว้นะคะ เราก็ปรับรูปของเราให้ตรงตามที่เราต้องการนะคะ ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยสามารถเพิ่มได้นะคะ กรอบรูปเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้หรือว่าชอบการวาดรูปหรือต้องวาดรูปสวยอะไร เขาก็มีพวกตัวตกแต่งอีโมจิคอนอะไรต่างๆให้นะคะ ถ้าเราอยากได้กรอบรูปแบบไหนเนี่ย เราก็แค่ติ๊กที่ ลูกศรสีเขียวเพื่อดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องนะคะ สมมติว่าครูเอาอันนี้ปุ๊บ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ เครื่องหมายลูกศรสีเขียวเนี่ยมันก็จะหายไปเห็นไหมคะ แสดงว่าเราดาวน์โหลดไว้แล้ว หลังจากนั้นก็กากบาทด้านบนนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ที่เราเลือกดาวน์โหลดมาอยู่ด้านล่างนะคะ โอเค เราก็ ติ๊กนะคะสติกเกอร์ที่เรากรอบที่เราต้องการนะคะ ก็จะได้เห็นไหมคะ แบบที่เราอยากได้ ถ้าเราไม่เอาเราก็กดลบนะคะ ก็ back กลับไป การตัดรูปนะคะ การตัดรูปก็จะเป็นการลักษณะของการตัดพื้นหลังนะคะออก เอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการใช้ ถัดไปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือแบบลากเส้นนะคะ แบบลากเส้นก็จะคล้ายการตัดรูปแหละ แต่ว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาปรับ ความโค้งอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ จากจุดที่เขามีให้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็กดถัดไป ก็จะเป็นลักษณะครอบแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะใช้แบบ การตัดรูปนะคะ ก็จะ ลากนะคะ ลากจุดที่เราต้องการจะใช้ ก็จะให้พยายามใกล้กับ ตัว รูปของครูนะคะ รูปตัวครูให้มากที่สุดนะคะ ส่วนพื้นหลังเนี่ยเราจะตัดทิ้งนะคะ แบบนี้แล้วก็กดเมนูต่อไปนะคะ แอปพลิเคชันก็จะทำการตัดพื้นหลังให้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีบางส่วนที่มัน ไม่พอดีใช่ไหมคะ มันตัดผมของครูไปกับตัดนิ้วของครูไปนะคะ ก็ด้านล่างจะมีเมนูยางลบนะคะ เมนูยางลบก็คือเก็บรายละเอียด สามารถ ปรับขนาดหัวแปรงได้นะคะ อย่างเช่นเนี่ยขอบเนี่ยมันยังมีพวกแบบ ขอบที่เป็นสีๆอยู่เนี่ยนะคะ เราก็สามารถมาลบเพิ่มได้นะคะ อย่างเงี้ยความคมมันไม่มีเราก็มาปรับนะคะ โดยใช้ยางลบเนาะ ประมาณนี้นะคะ สมมติว่าตรงนี้ของครูยังไม่เรียบนะคะ ก็มาปรับได้ตรงนี้ของครู ลบออกไปนะคะ ตรงไหนที่ ยังไม่เนียนนะคะ นักเรียนก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ส่วนต่อไปผมของครูหายไปนะคะ ครูก็จะไปติ๊กที่เมนูเลิกทำนะคะ แล้วก็ขยายหัวแปรงหน่อย แล้วก็มาระบายส่วนที่ เราต้องการที่จะให้มันเห็นนะคะ ที่มันถูกลบเกินไปนะคะ ก็นี้ก็แนะนำให้นักเรียนถ่ายภาพกับฉากที่ไม่ใกล้เคียงกับ ผิวหรือว่าเสื้อของเรานะคะ ก็จะทำให้การครอบตัดมันง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ นิ้วครูหายไปครูก็จะมันก็จะมีเงาจางๆให้เราเห็นนะคะว่า เราจะเลือกส่วนไหนลบส่วนไหนนะคะประมาณนี้นะคะสมมุติครูได้ แบบที่เราครูต้องการแล้วนะกดต่อไปนะคะ ขออนุญาตปรับขยายนิดนึง กดต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นสติกเกอร์ให้ดูแบบนี้นะคะตรงนี้ต้องมาปรับตรงนี้เนาะเมื่อกี้เป็นการลบเฉยๆเนาะประมาณนี้นะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ simulator นะคะก็คือตัวอย่างสติกเกอร์เวลาส่งไปเป็นประมาณไหนนะคะว่าจะทำให้ดูนะคะก็ประมาณนี้ แล้วก็กดต่อไปนะคะ เสร็จปุ๊บหน้าต่างนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งนะคะตกแต่งสติกเกอร์ของเราเนาะก็สามารถใส่สติกเกอร์เพิ่มนะคะใส่สติกเกอร์ให้กับตัวภาพของเราได้นะคะสมมติว่าสติกเกอร์ character ของครูเนี่ยคือการกดโอเคใช่ไหมคะครูก็อาจจะใส่สติกเกอร์อย่างอื่นเพื่อทำให้ภาพของเราเนี่ย ไม่แข็งจนเกินไปนะคะเป็นแบบ นี้ก็แล้วแต่นักเรียนตกแต่งนะคะก็จะมีแบบเนี่ยให้เลือกมากมายนะคะเราไม่จำเป็นต้องวาดเก่งหรือว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะใส่ตรงนี้ก็ได้ ก็สามารถใช้นิ้วของเรานะคะหมุนอะไรต่างๆได้หมดเลย ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนสีก็ได้นะคะเปลี่ยนสี ประมาณนี้นะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ กดเครื่องหมายถูกหลังจากนั้นก็จะมีให้เราเพิ่มฟิลเตอร์นะคะ ถ้าเราอยากใส่ฟิลเตอร์เราก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าเราอยากใส่ฟิลเตอร์ไหม แต่ถ้าครูไม่อยากใส่นะคะ ครูก็ไม่ใช้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนจะใส่ อะไรเพิ่มอีกนะคะ ของครูก็จะใส่เป็นข้อความนะคะ สมมติว่า ซึ่งไอ้พวกอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนสามารถทำจากแอปอื่นได้นะคะ แล้วก็เลือกจากแกลเลอรี่เมื่อกี้ค่ะ มาใส่ได้เลยเนาะ อันนี้ครูก็จะใช้ของเขานะคะพิมพ์ข้อความก็สามารถใส่ข้อความเพิ่มไปได้นะคะ โบโอเค แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ ฟอนต์นะคะ การปรับฟอนต์ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งภาษาไทยเนี่ยก็จะ ไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะคะ ก็ลองกดเพิ่มดูนะคะ ฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยก็จะมีแบบ ไม่กี่แบบนะคะ ครูก็จะใช้ฟอนต์ อันนี้ละกัน CDEQM นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ กดเครื่องหมายถูกนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนสีฟอนต์นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือใครไม่ชอบฟอนต์นะคะ ไม่ชอบฟอนต์ก็สามารถวาดเป็นรูปนะคะ ก็คือเขียนเองได้นะคะ ก็เลือกสีที่เราต้องการนะคะ เลือกสีที่เราต้องการ แล้วก็ คลิกเครื่องหมายถูกนะคะ ขนาด ถ้าขนาดอย่างนี้มันก็จะใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็ย้อนก่อน แล้วก็ย่อหัวแปรงให้เล็กนะคะ ความเข้มก็คือความเข้มของเส้นนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้เข้มมากก็เลื่อนให้มันไปทางซ้ายนะคะ มันก็จะฟุ้งๆหน่อย แต่ถ้าต้องการให้เข้มก็เลื่อนมาทางขวานะคะ ครูก็จะใช้ประมาณ 80 ละกัน แบบนี้นะคะ ก็เขียนข้อความลงไปในช่องนี้ก็ได้นะคะ สมมติครูจะเขียนเองนะคะ ครูก็ ค่อยๆเขียน สมมติว่าครูเอาประมาณนี้นะคะ ใครจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะคะ มันมีลูกเล่นอะไรให้เราเลือกนะคะ เยอะแยะเนาะ เราก็ลองเลือกดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บกดต่อไปนะคะ มันก็จะให้ดูตัวอย่างนะคะ ว่าสติกเกอร์นี้เป็นแบบนี้นะคะ เราโอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราก็ย้อนกลับไปแก้ ถ้าเราโอเคเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกบันทึกนะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์รูปแรกแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าเมื่อทำครบ 8 รูปเมื่อไหร่ก็เริ่มจำหน่ายสติกเกอร์ของคุณได้เลย กดตกลงนะคะ เราก็ไปสติกเกอร์ที่ 2 ได้เลยนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกรูปสติกเกอร์หลักของเราได้นะคะ ก็อันนี้เป็นวิธีการสร้างสติกเกอร์ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ถ้าเรากดย้อนกลับไปนะคะ มันก็จะเป็นการบันทึกอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะ มันก็จะอยู่ในหน้าแรกสติกเกอร์ของเรานะคะ ก็ให้นักเรียนทำให้ครบ 8 รูปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีการอธิบายแค่นี้นะคะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามครูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ